ครับผมสวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับวันนี้นะครับอยู่กับ Yamaha Spark 135 Carburetor นะครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆไปทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำยาหล่อเย็นของ นะครับYamaha Spark 135 Carburetor นะครับก็คือตัวที่แรกนั่นเองนะครับเพื่อนๆตัวที่2ถึงจะเป็นตัว I หรือว่าหัวฉีดนั่นเองนะครับเพื่อนๆ นะครับหม้อน้ำอยู่ตรงไหนนะครับเพื่อนๆก็อยู่ด้านหน้านี่แหละนะครับเพื่อนๆอยู่ด้านหน้าเหมือนกับรถปกติทั่วไปนะครับส่วนหม้อพักน้ำก็จะอยู่ด้านล่างนะครับอยู่ด้านล่างนะครับนี่เห็นไหมอยู่ใต้ท่อไอเสียนะครับเพื่อนๆ ทีนี้ ในการที่เราจะทำการถอดนะครับเพื่อนๆจริงๆแล้ว หม้อพักน้ำเราไม่ถอดก็ได้นะครับเพื่อนๆเราไม่ถอดก็ได้นะครับแต่วันนี้ นะครับไหนๆก็จะได้ทำการตรวจเช็คให้ลูกค้าแล้วก็จะทำการถอด บังลมตัวล่างนะครับเพื่อนๆตัวนี้นะครับตัวที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับก็มีน็อตอยู่ตรงนี้1 2นะครับ นี่นะครับ3 4นะครับเห็นไหม3 4 5 6นะครับ แล้วก็โดยปกติก็จะมีข้างในอีก1ตัวนะครับตรงนี้นะครับหายไปแล้ว นะครับเพื่อนๆข้างในอีก1ตัวนะครับดังนั้นเราจะถอดตรงนี้ก่อน นะครับ ลำดับต่อมานะครับเราก็จะมาถอดตรงนี้ นะครับ ฝาครอบตรงนี้นะครับแล้วก็ฝาครอบ ใต้เบาะนะครับเพราะว่าเราจะต้องทำการเปิดไส้กรองออกมาเป่าให้ลูกค้าด้วยเวลาเติมหม้อน้ำเราก็จะเติมจากตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะครับอันดับแรกเลยเราก็มาเริ่มทำการถอดก่อนนะครับ ถอดออกก่อน ครับผมเพื่อนๆครับหลังจากที่เราทำการถอดชุดสีออกมานะครับด้าน บังลมตัวละ บังลมตัวล่างด้านซ้ายด้านขวาของตัวรถนะครับเพื่อนๆ ทีนี้เราก็จะเจอหม้อพักน้ำอยู่ด้านล่างนะครับอยู่ด้านล่างของตัวรถนะครับเราไปดูตำแหน่งที่เราจะต้องทำการถอดนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็คือจุดที่เราจะถอดแล้วก็ปล่อย น้ำออกจากหม้อพักน้ำนะครับเพื่อนๆเราจะ ปลดกิ๊บตรงนี้แล้วก็ดึงสายออกมานะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้ก็จะ สายก็จะแข็งแล้วนะครับเพราะว่าอายุรถก็20 ปีแล้วมั้งนะครับ ทีนี้นะครับน็อตถ่ายน้ำมันอยู่ตรงไหนน็อตถ่ายน้ำยาหม้อน้ำอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นน็อตเบอร์10นะครับเพื่อนๆอยู่ใต้ท่อไอเสียนี่แหละ นะครับอยู่บริเวณท่อไอเสียเบอร์10ตรงปลายนิ้วนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ เราก็จะคลายตรงนี้ออกนะครับในช่วงที่เราปล่อยน้ำ นะครับ ปล่อยน้ำหล่อเย็นนะครับเราก็จะไปทำการถอดด้านบนนะครับเพื่อนๆนะครับเอานะครับ เริ่มทำการปล่อยน้ำครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆนะครับหลังจากที่เราดึงขยเยอะมาแล้วนะครับ เราก็ปล่อยออกมาเลยนะครับโอ้โห ดูแล้วสีน้ำนะครับน้ำตรงนี้นะครับเป็นน้ำเปล่าธรรมดานะครับเพื่อนๆไม่น่าจะ ใส่น้ำยาหม้อน้ำนะครับเพราะว่าเขาบอกเพิ่งทำเครื่องไปไม่นานนะครับเพื่อนๆนะครับทีนี้เราก็จะมาคลายน็อตเบอร์10ตรงเสื้อสูบนะครับเพื่อนๆเพื่อทำการปล่อยน้ำออกจากหม้อน้ำแล้วก็เสื้อสูบนะครับเพื่อนๆตัวข้างล่างนี่แหละนะครับนี่ เบอร์10นะครับเบอร์10ตรงนี้นะครับ นะครับนี่นะครับตอนนี้น้ำยังไม่ออกนะครับถอดน็อตออกมาแล้วนะครับ ถอดน็อตเบอร์10ออกมาแล้วแต่น้ำยังไม่ไหลเพราะว่าเรายังไม่ได้เปิดฝาหม้อน้ำนะครับอากาศยังไม่เข้าน้ำก็ไม่ลงนะครับ เราก็จะทำการเปิดฝาหม้อน้ำ นะครับ เปิดยากสักนิดนึงนะครับ ออกมาแล้วนะครับ ก็ออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับ น้ำยาหม้อน้ำในระบบทั้งหมดนะครับน่าจะประมาณ800ซีซีนะครับเพื่อนๆ800ซีซีประมาณนั้นนะครับ อันนี้ถอดฝาหม้อน้ำออกมาเป็นที่เรียบร้อยในขณะที่เราถอดฝาหม้อน้ำออกมาเราก็ต้องเช็ค นะครับ สปริงยังเด้งดีอยู่ไหมนะครับ ตรงนี้ โอลิงยังดีอยู่ไหมนะครับเพื่อนๆนะครับนี่ก็ นะครับ เวลาเราถอดออกมานะครับก็อ่านคำเตือนก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆนะครับ ครับเพื่อนๆทีนี้เพื่อนๆบางคนอาจจะสงสัยนะครับว่า ฝาครอบสวิตช์กุญแจนะครับของซูซูกิกับของยามาฮ่ามีวิธีการถอดอย่างไรนะครับเพื่อนๆเขาจะมี เขาเรียกว่าด้านข้างก็จะมีสลัก เป็นร่องเป็นร่องไว้นะครับให้เราเอาไขควงตบนะครับ ไขควงดันนะครับ ไขควงดันไปด้านซ้ายของตัวรถนะครับไขควงดันไปด้านซ้ายของตัวรถนะครับพอดันไปสุดหมดล็อกแล้วก็งัดออกมาด้านหน้านะครับยามาฮ่ากับซูซูกิเหมือนกันเลยนะครับเพื่อนๆนี่ นะครับเห็นไหมเขาจะมีเขี้ยวล็อกอยู่หนึ่งเขี้ยวนี่นะครับ เวลาเขาอยู่เขาก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ สวมเข้าไปแล้วก็บิดมานะครับเวลาอยู่นะครับเวลาถอดก็บิดกลับนะครับแล้วก็ดึงออกนะครับเพื่อนๆ นะครับ ครับเพื่อนๆหลังจากที่เราทำการคลายน็อตออกหมดแล้วนะครับเพราะว่าตรงนี้จะมี2ตัวนะครับจะมี2ตัวนะครับ ตรงนี้1ตัวแล้วก็ด้านข้างอีกข้างละตัวนะครับเพื่อนๆจากนั้นเราก็หาอะไรก็ได้เกี่ยวแล้วก็ดึงขึ้นมานะครับเพื่อนๆดึงขึ้นมาตรงๆนี่แหละนะครับ ดึงขึ้นมาก่อนนะครับแล้วค่อยเลื่อนไปด้านหน้านะครับก็จะเอาออกได้แล้วนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆหลังจากนั้นมันก็จะติดเขี้ยวตรงนี้นะครับก็งัดตรงนี้ขึ้นก่อนนะครับงัดตรงนี้ขึ้นแล้วก็ ดึงยกชุดถอยหลังออกมานะครับเพื่อนๆสำหรับฝาครอบ เขาเรียกว่าอะไรล่ะฝาครอบคอแล้วกันนะครับเพื่อนๆนะครับก็ดึงออกมาเลยนะครับเพื่อนๆไม่มีอะไรมากนะครับ ครับเพื่อนๆหลังจากที่เราเปิดออกมานะครับเพื่อนๆหลายท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเปิดออกมาทำไมนะครับ ก็เปิดออกมานะครับก็อยากให้เพื่อนๆดูเห็นไหมตำแหน่งที่เราจะทำการเติมน้ำยาหม้อน้ำนะครับเพื่อนๆ ตำแหน่งที่เราจะทำการเติมน้ำยาหม้อน้ำเราก็เอากรวยนะครับหรือว่า เอา กระดาษม้วนเป็นวงกลมนะครับทำเป็นกรวยแต่ต้องเป็นกระดาษมันนะครับเพื่อนๆกระดาษมันกระดาษแข็งนะครับก็มาเติมจากลงจากตรงนี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆ นะครับ ทีนี้เราถอดออกมาเราก็จะมาเจอกับไส้กรองแล้วก็คาร์บูเรเตอร์นะครับตรงนี้ก็เรียกว่า เซนเซอร์ TPS นะครับเซนเซอร์ TPS ห้ามนะครับ ห้ามทำการถอดแล้วก็ปรับตั้งใดๆทั้งสิ้นนะครับเพื่อนๆนะครับ เราถอดได้เพียงแจ็คอย่างเดียวนะครับเราถอดได้เพียงแจ็คอย่างเดียวถ้าเราไปถอดนะครับ น็อตยึดเซ็นเซอร์นะครับเวลาปรับตั้งให้กลับคืนมันจะปรับตั้งยากนะครับ เพราะว่าถ้าปรับตั้งไม่ได้ค่านะครับไฟก็จะโชว์กะพริบอยู่อย่างนั้นนะครับ เพราะว่ารถตัวนี้นะครับ จะมีโค้ด1516นะครับ1516ก็เกิดจาก เซ็นเซอร์ TPS นะครับ1516นะครับแล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ ผมจำชื่อเซ็นเซอร์ไม่ได้นะครับเพราะว่าในรถคาบูนะครับ ในรถคาบูรวมทุกรุ่นนะครับก็จะมีเซ็นเซอร์อยู่ หนึ่งละ1516 2171นะครับก็คือ TPS นะครับ1516 2171นี่ถ้าผมจำไม่สลับกันนะครับเพื่อนๆก็มี เซ็นเซอร์ความร้อนนะครับความร้อนก็เกี่ยวเนื่องกับพัดลมด้วยนะครับแล้วก็โช้คไฟฟ้า นะครับประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเอาเดี๋ยวไปทำการปิดน็อตนะครับผมจะทำการปิดน็อตข้างล่างก่อนนะครับ พอปิดน็อตใส่ ท่อ นะครับใส่ท่อ ปล่อยน้ำทิ้งแล้วนะครับ ก็จะมาทำการเติมน้ำยาหม้อน้ำนะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆครับทีนี้น้ำยาหม้อน้ำที่ผมจะใช้นะครับน้ำยาหม้อน้ำที่ผมจะใช้ก็จะใช้เป็นของ ตรงรุ่นเขาเลยนะครับเพื่อนๆตรงรุ่นเขาเลยนะครับ1ขวดก็จะมานี่แหละ1ลิตรนะครับเพื่อนๆ นะครับ เป็นน้ำยาหม้อน้ำ แบบ premix นะครับ น้ำยาหม้อน้ำแบบ มันจะมี2แบบนะครับแบบ mix กับแบบ premix อย่างที่ได้กล่าวมาในคลิปก่อนหน้านี้นะครับเพื่อนๆก็ นะครับคำว่า mix นะครับ คำว่า mix ก็คือเราจะเอาน้ำยาหม้อน้ำชนิดเข้มข้นมาเจือจางกับน้ำนะครับ คำว่า mix นะครับตัวนี้เป็น premix นะครับเพื่อนๆ premix นะครับก็คือเขาผสมมาเสร็จสรรพเรียบร้อยเราสามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับเพื่อนๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือรถอะไรก็แล้วแต่ใช้ร่วมกันไปเลยนะครับไม่เป็นไรหรอกนะครับเพื่อนๆแต่ขอให้มีนะครับขอให้มีขอให้ใช้ เพราะว่าน้ำยาหม้อน้ำนะครับน้ำยาหม้อน้ำ จะเป็นนะครับหนึ่งละ นะครับเป็นตัวป้องกันสนิม 2 จากน้ำที่เดือด สมมุติว่าน้ำเดือด 90 องศา ถ้าใส่น้ำยาตัวนี้ลงไปอาจจะไปเดือดอยู่ที่ 120 องศาเขาเรียกว่าเพิ่มจุดเดือดนะครับเพื่อนๆ นะครับน้ำจะไม่เดือดง่ายนะครับเพื่อนๆนะครับอีกประเด็นหนึ่งนะครับประเด็นที่3นะครับ ประเด็นที่3ก็คือ นะครับ เป็นตัวหล่อลื่นซิลปั๊มน้ำ นะครับหล่อลื่นระบบปั๊มน้ำนะครับไม่ให้ซีลฝืดนะครับ ช่วยยืดอายุการใช้งานของซีลนะครับเพื่อนๆนะครับก็ นะครับลำดับต่อมานะครับลำดับที่4ก็คือสี นะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำยาสีไหนก็แล้วแต่นะครับสีที่เขาทำมา ไม่มีผลอะไรหรอกนะครับสีที่เขาทำมาไม่ว่าจะเป็นแดงเป็นเขียวเข้มเขียวอ่อนเขียวตอง นะครับเพื่อนๆสีที่เขาทำมาก็เพื่อนะครับให้เรารู้ว่า เวลาน้ำยาหม้อน้ำรั่วออกมาเราจะได้มองเห็นสี นะครับสีน้ำยาหม้อน้ำที่รั่วออกมาและเมื่อน้ำยาหม้อน้ำหมดสภาพสีจะจืดจะจางนะครับอันนั้นก็ทำมาให้เราดูนะครับอันนี้ก็คือคร่าวๆเบื้องต้นนะครับ อันนี้ก็ได้เอา กลวยมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสวมลงไปกับ ปากหม้อน้ำนะครับทีนี้ผมก็จะเริ่มทำการเติมนะครับเพื่อนๆ นะครับทั้งระบบนะครับทั้งระบบจะเติมอยู่ประมาณ นะครับ800 ซีซีถึง900 ซีซีประมาณนี้ไม่หมดขวดนะครับเพื่อนๆดังนั้น เพื่อนๆสบายใจได้เลยเมื่อเพื่อนๆเทหกเทพลาด นะครับ ยังไงก็พอนะครับเพื่อนๆสำหรับรถยามาฮ่าเขาออกแบบมา1 ลิตรพอดีเลยนะครับ เราใช้ไม่หมดหรอกนะครับเพื่อนๆแต่เอานะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปทำการเติมก่อนนะครับเพื่อนๆแล้วค่อยมาว่ากันเรื่อง ไล่ลมอีกรอบหนึ่งนะครับวิธีการไล่ลมหม้อน้ำนะครับเพื่อนๆ
ครับเพื่อนๆสำหรับวิธีการเติมน้ำยาหม้อน้ำผมเลือกใช้เป็นวิธีนี้นะครับเพื่อนๆเติมจากด้านข้างตรงนี้นะครับเพราะว่าการที่เราจะเติมน้ำยาหม้อน้ำเปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำก็ต้องเช็ค ไส้กรองอากาศให้ลูกค้าด้วยนะครับขี้เกียจไปถอดบังลมหน้านะครับเพื่อนๆก็เลยถอดเอาตรงนี้แหละง่ายๆดีนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเราก็จะเติมให้เต็มขนาดนี้เลยนะครับนี่ดูดีๆนะครับเต็มแล้วนะครับเพื่อนๆ
หลังจากที่เราทำการเติมน้ำยาหม้อน้ำเต็มหม้อน้ำแล้วนะครับเพื่อนๆเราก็จะมาเติมหม้อพักน้ำนะครับ โดยปกติแล้วในการที่เราจะเติมน้ำยาหม้อพักน้ำนะครับเราต้องถอดบังลมตัวล่างข้างซ้ายของตัวรถด้วยแต่เคสนี้เราไม่ถอดครับ เราเปิดออกมาตรงนี้ เราจะเห็นน็อตเบอร์10อยู่ตรงปลายนิ้วนะครับเพื่อนๆนี่เราจะทำการคลายน็อตเบอร์10ตรงนี้นะครับคลายน็อตเบอร์10ตรงนี้แหละนะครับ คลายน็อตเบอร์10แล้วก็ยกฐานตรงนี้ออกนะครับเพราะว่าฐานตรงนี้เขาจะปิดไป ปิดฝา ปิดฝาเติมน้ำยาหม้อพักน้ำไว้นะครับกันหลุดนะครับแล้วก็คลายเลยนะครับเพื่อนๆ หลังจากที่เราทำการคลายน็อตฝั่งโน้นเสร็จสับเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ขยับเหล็กตรงนี้มานะครับเพราะว่าเหล็กตรงนี้เขาจะไปล็อกกันกับในรูนะครับเพื่อนๆ นะครับเราก็ถอยน็อตถอยสลักตรงนี้ออกมานะครับพอเราถอยออกมาเราก็ยกขึ้นมาได้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับทีนี้เราก็จะเปิดฝานะครับ นี่เปิดฝาโอ้ นี่นะครับเราเปิดฝาออกมาเป็นที่เสร็จสับเรียบร้อยเราก็นะครับทำความสะอาดแล้วก็ทำการเติมได้เลยนะครับเพื่อนๆ ทีนี้นะครับเราก็มาเริ่มทำการเติมนะครับเพื่อนๆ เติมน้ำยาหม้อน้ำนะครับเวลาเราเติมนะครับเราจะเติมแค่ครึ่งหนึ่งของ หม้อพักเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆ ไม่ได้เติมเต็มนะครับ พลาดแล้วเพื่อนๆล้นแล้วนะครับ ล้นเลยนะครับเพราะว่ามองไม่เห็นนะครับเพื่อนๆมองไม่เห็นนะครับ พลาดแล้วเติมเต็มแล้วนะครับ การที่เราเติมเต็มมันก็ไม่มีปัญหาใดๆนะครับเพื่อนๆมันก็ไม่มีปัญหาใดๆหรอกเพียงแค่ว่ามันจะล้นทิ้งแล้วก็ลูกค้าอาจจะตกใจจริงๆแล้วก็ให้เติมแค่ครึ่งเดียวนะครับ เติมแค่ครึ่งเดียวจริงๆอ่ะมันมีระดับวัดอยู่นะครับแต่ว่า ด้วย ความหมองของ นะครับความหมองของกระปุก หม้อพักน้ำนะครับสีมันเพี้ยนมันทึบไปแล้วมันมองไม่เห็นนะครับเมื่อกี้ก็เลย เทไปมองไม่เห็นสักทีก็เลยกลายเป็นล้นเต็มแล้วนะครับเพื่อนๆเอาไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมดูดออกนิดนึงก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ดูดออกเวลาหม้อน้ำร้อนนะครับหม้อน้ำก็จะดันลงมาเก็บไว้ตรงนี้แหละ นะครับในเมื่อตรงนี้มันเต็มอยู่แล้วมันก็จะไหลทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับเพื่อนๆนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆเมื่อเราเทน้ำลงไปนะครับหม้อน้ำมีความผิดปกตินะครับเพื่อนๆฝาเติมหม้อน้ำอยู่ฝั่งขวาของตัวรถแต่ทำไม มาเปียกอยู่ฝั่งด้านซ้ายของหม้อน้ำนะครับหรือของตัวรถนะครับเดี๋ยวเอาลมเป่าดูนะครับ ดูท่าแล้วหม้อน้ำน่าจะรั่วนะครับตรงนี้หรือเปล่านี่นะครับ ดูท่าแล้วหม้อน้ำน่าท่าจะรั่วนะครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวคงต้องทำการเอาลมเป่านะครับเพื่อนๆ เป่าให้แห้งก่อนแล้วดูว่าน้ำจะซึมออกมาอีกไหมนะครับเพื่อนๆ
ครับเพื่อนๆหลังจากที่ทำการเป่าให้แห้งนะครับ แล้วก็ได้ทำการสตาร์ทเครื่องนะครับไว้สักพักหนึ่งเพื่อเป็นการไล่ลมระบบน้ำแล้วนะครับ ก็ผลปรากฏว่าหม้อน้ำแห้งดีนะครับเพื่อนๆไม่รั่วไม่ซึมนะครับเพื่อนๆโอ้ตกใจหมดเลยครับเมื่อกี้นะครับ
ครับเพื่อนๆก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยสำหรับวิธีการเปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำแล้วก็หม้อพักน้ำวิธีการไล่ลมนะครับ เมื่อกี้ติดเครื่องอยู่สักพักใหญ่ๆนะครับเพื่อนๆก็ น้ำลดลงไปนิดนึงก็เติมเพิ่มก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของหม้อน้ำนะครับหม้อน้ำเมื่อกี้หม้อน้ำเปียกนะครับหม้อน้ำเปียกฝั่งด้านซ้ายของตัวรถก็ลมเป่าให้แห้งเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณ 5 นาทีแล้วยังไม่เปียกออกมานะครับ ยังไม่มีร่องรอยความเปียกชื้นนะครับ นั่นหมายความว่าหม้อน้ำไม่ได้รั่วนะครับ แต่อาจจะเป็นน้ำที่เขาเพิ่งล้างรถแล้วก็น้ำค้างอยู่ตามครีบลมนะครับเพื่อนๆนะครับเอาคลิปนี้นะครับก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆ FC นะครับ คลิปหน้านะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาทำการ ถอดเปลี่ยนหัวเทียนนะครับ ถอดเช็คหัวเทียนแล้วก็ เปิดไส้กรองอากาศกันนะครับเพื่อนๆ